สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel เพื่อนๆจำสูตรลดต้นทุนที่เคยลงได้ไหมคะ แล้วมีคนขอแบบเหยือกเข้ามา หลังจาก test ไป 1 เดือนวันนี้เราจะมาพร้อมกัน 5 เหยือกเลย สูตรนี้เป็นนมผงกับน้ำตาลไม่มีนมข้นหวานนมข้นจืดนะคะ ดังนั้นถ้าใครขายแพงเราต้องการรสพรีเมียมเนี่ยข้ามไปเลยจ้า แต่ใครขายแบบลดต้นทุน ก็ลองดูสูตรนี้แล้วทำตาม เริ่มที่โกโก้เราก็จะใช้โกโก้ดรีมมี่นะคะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ 50 กรัมค่ะ หรือไม่มีเครื่องก็ประมาณ 5 ช้อนแกง แล้วตัวหลักในการแทนนมทั้งหมดวันนี้เลย Dreamy Milky Cream เนื้อสีขาวเนียนละเอียดละลายง่าย สูตรแรกเราก็จะชั่งน้ำหนัก Dreamy Milky Cream 150 กรัม น้ำตาลทรายขาวลี่จะใช้มิตรผลตลอดเลยนะคะ ใส่ลงไปที่ 125 กรัม หรือใครชอบหวานมากหวานน้อยปรับได้เลยนะคะน้ำร้อน 1,000 ml หรือ 1 ลิตร แบบเดือดจัดได้เลย เพราะว่านมผงตัวนี้สามารถละลายในน้ำร้อนได้โดยไม่ต้องผสมน้ำอุ่นค่ะ อย่างแรกเราก็เทโกโก้ลงไปก่อนจ้าสีเข้มมากๆ สูตรนี้รสโกโก้จะเข้มข้นชัดเลยนะ ตามด้วย Dreamy Milky Cream ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จะไม่เหมือนการใส่นมข้นหวานหรือนมข้นจืดนะคะ อันนั้นมันจะเป็นความแนวละมุนกลมกล่อม ส่วนอันนี้จะเป็นสัมผัสรสโกโก้ที่ชัดแบบเข้มหนักความละมุนเขาจะน้อยกว่า จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เอาไปแช่เย็นก่อน1คืน เพื่อจะได้รสชาติที่เข้มข้นมากขึ้น ถ้าชงแล้วขายเลยเนี่ยจะไม่เข้มนะจ๊ะ เราใช้ความเย็นช่วยในการดึงรสชาติให้เข้มขึ้น ปริมาณรวม 1,200 ml เรามาต่อกันที่เผือกหอมนมสดค่ะ ก็จะชอบใช้ของอีเวิร์นเพราะว่าสีสวยแล้วกลิ่นหอมมากๆ เปิดถุงมานี่กลิ่นเผือกหอมลอยกระแทกจมูกเลยผ่านน้ำร้อนแล้วก็ยังได้กลิ่นหอมเผือกอยู่ค่ะ สูตรนี้เราใช้ผงเผือกอี้เหวินที่ 75 กรัม หรือประมาณ 5 ช้อนแกงแบบพูนๆ น้ำร้อน 1,000 ml หรือว่า 1 ลิตรค่ะ เดือดจัดๆเลยนะ เพื่อที่ส่วนผสมแบบผงต่างๆ เขาจะได้ละลายง่ายค่ะ ใส่ผงเผือกลงไปก่อน สีม่วงเข้มแบบสะใจตามด้วย Dreamy Milky Cream ที่ 100 กรัมค่ะแล้วก็เพิ่มความหวานกับน้ำตาลทรายที่ 125 กรัม คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน สูตรนี้ก็จะได้กลิ่นหอมเผือกที่ชัดเจนมาก รสชาติเผือกที่นำมาก่อน จากนั้นก็ตามด้วยรสนม ซึ่ง texture แบบนี้รสนมเขาจะหนักกว่าแบบใช้นมพาสเจอร์ไรส์นะคะ ปริมาณรวมอยู่ที่ 1,150 ml ต่อกับชาไทย เราก็จะใช้ของไทยชาแบรนด์ เป็นชาเหนือรสเข้มไม่แต่งกลิ่นวานิลา เราก็ใส่ที่ 50 กรัม แล้วเทน้ำร้อนเดือดจัด 1,100 ml ให้ทั่วใบชา คนผสมกันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ปิดฝาอบชาไว้ก่อน 10 นาที เพื่อดึงรสชาติชาให้เข้มข้น หลังจาก 10 นาทีก็มากรองน้ำชาค่ะ กากชาใช้ครั้งเดียวทิ้งไม่ใช้ซ้ำนะ เพื่อคุณภาพสีกลิ่นรสจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกครั้งที่ชงในแต่ละเหยือกค่ะ จากนั้นก็บีบสกัดน้ำชาให้ได้อยู่ที่ 950 ml ไม่บีบแรงกว่านี้เพราะเดี๋ยวรสชาจะฝาดเกินไปค่ะจากนั้นก็เติม Dreamy Milky Cream ที่ 100 กรัม ไม่ต้องกลัวว่าอบชา 10 นาทีแล้วจะไม่ละลายยังร้อนมากอยู่ค่ะ น้ำตาล 150 กรัม ทุกสูตรในวันนี้เนี่ยลี่จะทำให้รสวัตถุดิบนำ ก็คือรสชาติชาจะนำรสนมนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบแนวชาลาเต้ ชาครึ่งนมครึ่ง สามารถเพิ่มนมผงลงไปได้ค่ะ หรือลดปริมาณชาไทยลงเล็กน้อยตามชอบ สีสวยมากๆ ปิดฝาแล้วแช่เย็นก่อน1คืน ต่อกันกับสูตรชาเขียวเราก็ใช้ของไทยชาแบรนด์ตัวนี้ไม่มีกลิ่นมะลิเหมาะกับคนที่ชอบชาเขียวแบบไม่มะลินะชั่งน้ำหนักชาเขียวที่ 50 กรัมค่ะ เทใส่เหยือกลงไปเลย แล้วก็น้ำร้อน 1,100 ml ราดให้ทั่วๆใบชาจากนั้นก็คนผสมกันนิดนึงจ้า แล้วก็ปิดฝาอบชาเอาไว้ 10 นาทีเช่นกันนะคะ หรือใครรู้สึกว่าชาเข้มไปลดเวลาอบชาก็ได้นะ กรองกากชาทิ้งค่ะ กากชาต้องเกลี่ยออกมาให้หมดนะคะ เพราะว่ามีน้ำบางส่วนอุ้มอยู่ในใบชา เราต้องการน้ำชาเขียว 950 ml ดังนั้นถ้าเกลี่ยออกมาไม่หมดเนี่ยอาจจะบีบน้ำชาได้ไม่ถึง 950 ค่ะ ใส่ Dreamy Milky Cream 100 กรัมจ้า ตามด้วยน้ำตาลทราย 150 กรัม คนผสมให้ละลายเข้ากัน สีชาเขียวแบบเขียวเข้มๆ ถูกใจชาสีนี้มาก ส่วนตัวจะชอบแบบเขียวขี้ม้า มองด้วยตาจะให้ความรู้สึกว่ามันเข้มกว่าเขียวตองเนาะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลแช่เย็นก่อนจ้า สูตรสุดท้ายนมเย็นสีขาวใส่ Dreamy Milky Cream 250 กรัม รสนมแบบชัดมากๆนะ ใครรู้สึกว่าชัดเกินไปใส่ 200 กรัมก็พอค่ะ จากนั้นก็น้ำร้อนเดือดจัดได้เลย 1,000 ml หรือ 1 ลิตร ผสมนมกับน้ำร้อนให้ละลายเข้ากันก่อน เดี๋ยวจะให้ดูว่านมเนี่ยละลายง่ายมากๆเลยนะคะ คนแค่แป๊บเดียวเองไม่กี่ที ประมาณ 10 ครั้งค่ะก็ละลายหมดแล้ว จากนั้นค่อยใส่น้ำตาลทราย 100 กรัม ครีมเทียม 100 กรัม เพราะว่าลี่อยากได้รสมันแบบมากๆเลย ในความชอบของตัวเองคืออยากได้รสนมแบบหวานมัน แต่ถ้าใครไม่ติดมันเลยเนี่ยก็ไม่ต้องใส่หรือใส่แค่ 50 กรัมก็ได้ค่ะ สีนมขาวจั๊วะน่าเจี๊ยบมากๆเลย จากนั้นก็ไปแช่เย็นก่อนค่ะ เราค่อยใช้งานได้หลังจากแช่เย็น 1 คืนหรืออย่างน้อย 8 ชั่วโมง เพื่อนๆก่อนนำมาใช้งานก็เปิดฝาแล้วคนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าส่วนผสมหนักๆเขาจะทิ้งตัวลงด้านล่าง เผือกยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวโกโก้เหยือกถัดไปจะเห็นชัดมาก สามารถเทใส่แก้วเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งตามขนาดไซส์แก้วที่ร้านเพื่อนๆมีได้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยลี่จะลองเทใส่ถุงให้ดูนะคะสำหรับคนที่จะเอาไปขายตลาด ก็จะลดต้นทุนฝาแก้วหลอดน้ำแข็งบรรจุภัณฑ์ของเรา แต่อย่าลืมแจ้งลูกค้าก่อนนะคะว่าต้องกินกับน้ำแข็งนะ บางคนไม่รู้คิดว่ากินเปล่าๆได้ก็จะแบบหวานเจี๊ยบเลย มัดยางแบบใส่รหัสให้แน่นหนาค่ะเผื่อเวลาลูกค้าตะแคงถุงจะได้ไม่หกเนาะสำหรับโกโก้เห็นไหมคะว่าเขาจะแยกชั้นชัดเจนเลย จึงบอกว่าหลังจากแช่เย็นให้คนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนเทขาย ส่วนรายละเอียดต้นทุนแก้วแต่ละขนาดเดี๋ยวลี่จะเขียนเอาไว้ให้ช่วงท้ายคลิปนะคะสำหรับการใส่ถุงแกงมัดยางเนี่ยเป็นต้นทุนที่ถูกที่สุดแล้วถูกกว่าการใช้ขวดเยอะเลย แต่ทั้งนี้ต้องดูพื้นที่ที่เราขายอยู่ด้วยนะคะ ว่าเขาฮิตแบบไหนบางคนเขาก็อาจจะแบบอยากใส่ขวดเพื่อให้มันดูดีกว่า หรือบางคนก็คือใส่แก้วเสิร์ฟไปเลย ให้ยึดตามความเหมาะสมของทำเลร้านตัวเองเป็นหลักไม่ต้องตามคนอื่นนะคะ เพราะรสนิยมแต่ละพื้นที่ต่างกัน ถ้าเกิดเราอยากได้รสหวานมากน้อยกว่านี้ให้ปรับน้ำตาล อยากได้รสนมนำชัดๆ หรือรสนมเบาบางกว่านี้ก็ปรับที่ตัว Dreamy Milky Cream เลย ข้อดีอีกอย่างของนมผงคือสีเครื่องดื่มจะสวยมาก สีเครื่องดื่มจะชัดเจน เนื่องจากว่าไม่มีนมข้นหวานนมข้นจืด สีเครื่องดื่มก็เลยไม่ค่อย drop ค่ะ ชัดทุกเหยือกขนาดสีขาวก็ยังเป็นขาวโทนสว่างไม่ขาวออกเหลืองนะคะ ช่วยเครื่องดื่มดูน่ากิน รสชาติก็อร่อยตามราคาต้นทุนนะคะ ก็ไปปรับใช้กันได้ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ทำตามแบบที่ตัวเองชอบ ขายของก็อย่าลืมบวกค่าแรงให้ตัวเองด้วยนะ อย่าดูแค่ต้นทุนวัตถุดิบอย่างเดียว ให้เราคุ้มเหนื่อยด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel เหมือนเดิม มาเรียนรู้อัปเดตสูตรเครื่องดื่มไปด้วยกัน ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ